ว่าเป็น ผู้ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่ากวางทุกตัวทำความเคารพเราหมด อ่าอีกทีก็คำนับ ฝั่งอีกทีก็คำนับ อันนี้เอ recommend ให้เดินมานะ มาอีกแล้ว คำนับหน่อยคำนับ
เดี๋ยวนะ เก่ง
คำนับหน่อยครับ
เก่งเลย นิดนึงนะคะ
คำนับ เอ๋ สวัสดีประตู ผมเป็นกวาง กวางจิ้งจอก แล้วเดินไปถึงศาลเจ้า คือบันเทิงมากทุกคนนะแบบ เรา เราแวะเล่นกวางตลอดทางเลยนะ ที่นี่เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในศาลเจ้าที่มีชื่อเสียงนะของอันดับต้นๆของญี่ปุ่นเลยนะ
นิดนึงนะคะ
บอกว่ามีกวางตลอดเก้าตัวมา ก็มีเตรียมไว้ได้ครับ คำนับตลอดทาง ที่ต่อไปนะครับเราจะไปศาลเจ้าที่มีชื่อเสียงที่สุดในแถบปราการนะนี่คือศาลเจ้าที่มีชื่อว่าคาสึกะไทชะสร้างขึ้นในปี เจ็ดร้อยหกสิบแปด นะครับโดยตระกูลฟูจิวาระนะพวกเขานะครับคือตระกูลที่มีชื่อของพระโชกุนางะแล้วก็เฮนะซึ่งที่นี่ครับเป็นเหมือนกับศาลเจ้าประจำตระกูลของเขานั่นเองนะคือตามตำนานนะครับเล่ากันว่าสาเหตุที่ตระกูลนี้เนี่ยสร้างศาลเจ้านี้ครับเพราะว่าเป็นวัดที่เทพทาเคมิคาซึมิเนี่ยนะครับอีกวัดนะครับเรากันบอกว่าโนบุนางะ
ค่อยๆทำให้อยู่นะ ไหวไหมคะ
ครับท่านได้บอกให้คนในตระกูลฟูจิวาระเนี่ยสร้างศาลเจ้านี้ขึ้นนะเพื่อเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับบูชาเทพซึ่งเทพทาเคมิคาซึมิเนี่ยนะครับเป็นที่รู้จักในฐานะเทพเจ้าแห่งสายฟ้าและยังเป็นเหมือนกับเทพผู้พิทักษ์เมืองนาระอีกด้วยนั่นเองนะและหนึ่งในจุดเด่นของศาลเจ้านี้คือโคมไฟนับพันครับมีทั้งโคมไฟหินที่ตั้งบนข้างทางครับแล้วก็โคมไฟศักดิ์สิทธิ์ที่แขวนตามอาคารต่างๆซึ่งจะถูกจุดในช่วงเทศกาลโคมไฟคือปีละสองครั้งเท่านั้นนะคือต้นเดือนกุมภาพันธ์และกลางเดือนสิงหาคมเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเห็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยแสงโคมไฟก็แนะนำให้มาที่นี่แต่ที่ผมแนะนำนะครับว่า
หนอง เห็นไหม ในกล้องเห็นไหมคะ
ไม่ค่อยเห็น
ศาลเจ้านี้ก็เป็นเหมือนกับมรดกโลกของเมืองเช่นกันเขาบอกว่าที่นี่มันมีชื่อเสียงนะเพราะว่า
บีบนิดนึงนะคะหนอง
อืมเริ่มเห็น
เมื่อก่อนเนี่ยเขาสร้างเพื่อมีความเชื่อเรื่องการแบบปกป้องเกี่ยวกับพวกนารายณ์สมัยก่อนนะเขามีโคมไฟศักดิ์สิทธิ์นะ แบบเป็นพันดวง
นิดนึงนะคะอิงบีบหนองให้
แล้วก็มีโคม เนี่ยเขามีโคมไฟเยอะมาก มันจะใช้แค่ในช่วงแบบเทศกาล
ดีขึ้นไหมคะ
เห็นมาก
อ่ะ
อะไรนะเป็นกวาง
ได้ยังคะ
เพื่อว่า
เสร็จแล้วค่ะ
เป็นโคมเซียมซีที่ทางใน มีภาษาจีนภาษาอังกฤษ มาดูกันว่า
แค่เนี้ย ไม่แปบแล้วค่ะ
เขาจะเขียนอะไรข้างใน
นี่ค่ะ
อืม
ยังไม่ใช่
แค่นี้เองทำไม่เจ็บอ่ะ
แค่เนี้ยเจ็บมาก
หนอง
อ๋อเป็นหนองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ที่อิงบอกว่าเป็นหนองเลยนิดนึง
ดูแปลบรรยากาศ
อ่ะโอเค อิงบีบ
มันจะมีโซนพิเศษ
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ
นะครับใน
ดีขึ้นเลยเนาะ
ไม้เย็นนะซึ่งน่าจะได้เห็น
อืม
เอากลับบ้านไหม
โคมทั้งเลยนะ
ไม่ ไม่เป็นไรค่ะ
โอเค
เอามันเอามันไว้นี่แหละ
เอา ออกไปไกล
นิดนึงนะคะ
สวัสดีกวางหน่อยเหมือนกวางที่นี่ตัวจับกวาง นะครับเพราะว่า เผื่อคนไม่โค้งมาใหม่ แล้วเดี๋ยวจะได้บินทั้งหมด คือทุกคนรู้วิธีนี้หมด ผมสอนกันมารุ่นสองรุ่น วันนี้รถเมล์นะครับที่เดินทางเที่ยวในลาวเราสามารถใช้การ์ดเนี่ยแตะได้เลย
อ่าอิงจับอีกรอบค่ะ พอค่ะ
ไม่แปะแล้วค่ะ